สวัสดีครับชาว Livelihood life เย็นนี้เราก็มาเลือกดูของ จำเป็นต้องใช้เผื่อมีของให้เราเลือก อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดอุปกรณ์เสริม ต่างๆ ที่ D I Y นี่เป็นพันเป็นหมื่นสาขาในเอเชียนะ D I Y วันนี้เราก็มา ชม ข้างหลังก็ เสียงดังข้างหลังก็จะเป็นโลตัส โลตัสมินิ เชิญทุกท่านก็ไปดู สินค้าในยามค่ำคืนนี้ที่ยังเปิดให้บริการอยู่เชิญครับ โลโก้สวย มิสเตอร์ D I Y มิสเตอร์ D I Y ก็เข้ามาดูสินค้าภายใน ว่ามีอะไรให้เราได้เลือกบ้าง มิสเตอร์ D I Y ห้องนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารักมากทางเข้า ทุกเทศกาลต้องมีตุ๊กตา ชิคุอโนเนะน่ารัก สวยงามมาก ตุ๊กตายามค่ำคืนนะตัวหน้าฮัลหลบอยู่ น่ารักมากเลยฮะตอนนี้ ขนนิ่มใช่อ่า กระต่ายกระต่ายน้อยสีชมพูอ่าน่ารักเลย D I Y สินค้าให้เลือกสรรมีมากมาย หลากหลายมากเลย อันนี้ก็เป็น ท่อ อุปกรณ์ ห้องน้ำฝักบัว ต่างๆมาดูฝั่งนี้ดีกว่า จะเป็นถุงมือ glove อ่าถุงมือต่างๆยาวจะนุ่นเลย นี่ก็จะเป็นกระถางดอกไม้เล็กๆก็มี นะกระถางดอกไม้มี ราคาไม่แพงนะใบละยี่สิบเจ็ดบาท กระถางดอกไม้ลายสวยมากอ่ะดูใกล้ ลายสวยมากเลย ตรงนี้ก็มี อุปกรณ์พลาสติกเล็กๆน้อยๆนะใส่อาหาร ของเวฟได้อะไรได้ ในซอยนี้ก็จะเป็นสแตนเลส
ของเล่นและสินค้าอื่นๆได้แล้ว
สแตนเลสเครื่องครัวต่างๆ มิสเตอร์ D I Y
รับประกันราคาถูกเสมอ ราคาสุดคุ้มที่จะทำให้คุณ
ทองเหลือง
สนุกจนเต็มตะกร้า
สองร้อยสี่สิบเก้า ทอดเฟรนช์ฟรายต้องใช้กระทะทองเหลืองถึงจะ
ดีเลยแม่งั้นพ่อว่าจะหาซื้อสว่าน
กรอบนอกนุ่มใน
ไขควงและอุปกรณ์เครื่องมือช่างอื่นๆ
กระทะ
ช่วยแม่แต่งบ้านใหม่ ราคา
แก้วน้ำ
ก็แพงมากเลย แม่ว่า
อันนี้ก็แก้วลายสวยมาก
ที่ไหนกันดี
พ่อจ๊ะเราก็ไปที่ร้านมิสเตอร์
แก้วกาแฟ
D.I.Y สิเขามีสินค้าหลากหลายให้เราเลือกเลยนะ
กินกาแฟ
วันก่อนแม่พาลูกไปซื้อเครื่องเขียน
ก็ดู
เห็นเขามีอุปกรณ์เครื่องมือช่างเต็มเลยแม่ก็ว่าจะไปหาซื้อกล่องเก็บของเครื่องครัวและก็อุปกรณ์ทำสวนที่นี่เหมือนกันจ้ะ
แก้วเย็น แก้วเย็นสี่สิบห้าบาทเอง สี่สิบห้าบาทเองน่า ต้องเลือกกันละ
จริงเหรอแม่งั้นแม่พาพ่อไปซื้อเลยนะ
สี่สิบห้าบาท
เพราะอุปกรณ์เครื่องมือช่างของพ่อมันใช้งานไม่ได้แล้วล่ะ
แก้วน้ำส่วนตัว
แม่คะ หนูก็อยากซื้อกระจก พรมโคมไฟมาแต่งห้องนอนใหม่เหมือนกันค่ะ
กินส่วนตัวปลอดภัยจากโรค
เห็นที่ร้านมิสเตอร์
นี่ก็สามเก้าบาท
D.I.Y มีของตกแต่งห้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะแม่ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ งั้นเราไปร้าน มิสเตอร์ D.I.Y กันเลยไปที่เดียวได้ครบกันทั้งบ้านร้านก็มีสาขามากกว่าพัน
แก้วน้ำก็ไม่แพงสิบห้าบาท สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็
สาขาทั่วเอเชียเลยนะ
เย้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 
มันก็ ใส่
มิสเตอร์ D.I.Y
ชูรสได้ใส่น้ำเกลือได้
ร้านสินค้าตกแต่งบ้านราคาประหยัดใกล้บ้านคุณ อย่าลืมแวะมานะครับ
แก้ว ข้างล่าง มีเยอะแยะ ที่ D.I.Y นี่ลายสวย ลาย
ว้าวสินค้าดีราคาประหยัด
ลายเกล็ดปลาลายเกล็ดปลา
พบกันได้แล้ววันนี้ที่ร้าน
อันนี้ก็ลาย
มิสเตอร์ D.I.Y เท่านั้นอุปกรณ์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลายเถาวัลย์ สวยดี
เครื่องครัว เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องเขียนอุปกรณ์ช่าง
แถวนี้ก็
เครื่องกีฬาเครื่องประดับสตรี
ว่าเราจะมาเลือกซื้อผ้าเช็ดตัว
ของเล่น ของขวัญ และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
นี่ก็ไม่ใช่อันนี้ก็
ในราคาประหยัดที่คุณจะต้องร้องว้าวพบกับเราได้ทุกสาขา
ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือ อันนี้ก็ชั้นวางของวางแก้ววางอะไร นะ
เดือนนี้วัน
มีเยอะมากเลยชั้นวางแก้วชั้นวางอะไร
มีเพียงแค่สิบหก
ที่ D.I.Y นะ
ซื้ออะไรดีนะ ถ้าอยากซื้ออะไรล่ะ ก็พวกของตกแต่งบ้าน หรืออุปกรณ์ D.I.Y
นี่ก็จะเป็น
ที่ไหนดีนะ
น่าจะเป็นถุงใส่ผ้าเวลาซักนะซักแล้วก็ใส่ซิปอย่างเงี้ย เป็นตะข่ายเป็นตะข่ายไหมมีทุกแบบมี โอ้ไม่ต่ำกว่าสามสิบยี่ห้อสี่สิบยี่ห้อ ใส่ผ้าแล้วก็ซักถุงใส่ผ้าซักใช่ไหม
ที่ร้านนี้
เป็นตะข่าย
ประมาณเท่ากัน
อืม แปลกดี
จะมีไหมล่ะ มีสิเธอ ที่ร้าน มิสเตอร์ D.I.Y นะ
นี่ D.I.Y
มากมายถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รายการ ทั้งเครื่องประดับ เครื่องเขียน ของขวัญ ของเล่น ของใช้
นี่ก็
เครื่องใช้ไฟฟ้า
Small Talk
ว้าว ดีจังเลย
หลายรุ่นเลย
D.I.Y
หลายรุ่นที่จะเลือก
น่าเดิน
ใช่ไหม
มิสเตอร์ D.I.Y ร้านสินค้า
สิบยี่สิบสามสิบยี่ห้อ เยอะมาก พัดลมส่วนตัว พัดลมส่วนตัว อ่าพัดลมส่วนตัว ชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จ ยู เอส บี ได้ โอ้เยอะมากเยอะมาก หลาย หมื่นรายการนะหลายหมื่นรายการนะ เยอะแยะมากเลย เยอะแยะนี่ก็ ที่หนีบผ้าที่หนีบผ้า เยอะแยะมากมาย นะ หนึ่งหมื่นสี่พันรายการ <laughs> อ่ะอยากได้สักผืนนึง นุ่มดีสีนี้นุ่มดี ผ้าเช็ดตัว นี่ก็สี อ่อนๆอันนี้ก็ร้อยยี่สิบสองบาท ก็ได้ผืนนี้แหละ ว่า เออนี่ก็มีเยอะเลย มีเยอะเลยเนี่ย ผ้าเช็ดตัว อันนี้อยู่ที่ ราคาก็สองร้อย ยี่สิบสองบาท อ่ะ อันนี้ก็เช็ดมือเช็ดหน้าเช็ดหน้าสามสิบห้าบาทเช็ดหน้า เช็ดหน้าได้ เยอะมาก แล้วก็หาเลือก เชลหน้าผ้าเช็ดตัว ฝรั่งเรียกเชล ใช่ไหม
สินค้าขายดีต้องมีติด
ตรงนี้ก็
มิสเตอร์ D.I.Y รวบรวมสินค้าขายดีต้องมีติดไว้ในราคาสุด
น่าจะเอาผืนนี้ ว่านะผืนนี้น่าจะสวยดีอืมตัวนี้น่าจะสวยดี
ชุดตรวจโควิด สิบเก้า face shield หน้ากากอนามัยหรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ทำงานสามารถพกไปออฟฟิศ
ปั๊ม ปั๊มมือแมนนวล ปั๊มมือปั๊มลมจักรยาน ปั๊มลมจักรยานแล้วก็
อีกหลากหลาย item
ที่วางโทรศัพท์ ที่วางโทรศัพท์
พบกับสินค้า
แล้วก็
ราคาพิเศษได้วันนี้
ที่ บังแดดรถยนต์
มิสเตอร์ D.I.Y ใกล้บ้านคุณ
ตอนนี้ก็พวงมาลัยรถ
รับประกัน
พวงมาลัยรถนะพวงมาลัยรถ
ราคาสุดคุ้มที่จะทำให้คุณ
ที่ครอบพวงมาลัยรถนะต้องใช้ให้ถูกรุ่นด้วย ใช้ถูกรุ่นที่ครอบพวงมาลัยรถ
พบกับมิสเตอร์ D.I.Y
นี่เราจะมา ดูสินค้าครับอย่างสองอย่างนี่แหละที่ D.I.Y ปลั๊กไฟ เจอละเจอหลายชิ้นละที่ต้องการละ
ได้ด้วยนะคะ มิสเตอร์ D.I.Y ยกขบวนของ
อืมมาดูนาฬิกา นาฬิกา นี่ก็ปลั๊กไฟนาฬิกา แต่เราเจอสินค้าที่ต้องการละนาฬิกามากมาย นาฬิกาแขวน สวยทั้งนั้นเลย ตัวไหนดี เอาไหนดี โอ้ขนาดนี้ก็ คนตาสายตาสั้นก็ มองได้ระยะไกลๆ นาฬิกาแขวน อันนี้ก็ไม้ตียุง ไม่ใช่ไม้เทนนิสนะไม้ตียุง
พ่อจ๊ะเราก็ไปที่ร้านมิสเตอร์ D.I.Y สิ
อ่า นี่ก็โคมไฟเวลากลางคืน
แม่พาลูกไปซื้อเครื่องเขียนเห็นเขามีอุปกรณ์เครื่องมือช่างเต็มเลย
ไฟฉายติดหน้า นี่ก็ไม่แพงเจ็ดสิบห้าบาทเอง
มีเหมือนกันจ้ะ
ไฟฉายเจ็ดสิบห้าบาทกลางคืนได้ คนชอบออกจากบ้านเวลากลางคืนก็ต้องมีไฟฉาย
แม่คะ
อันนี้ก็ของเด็กเล่น
พรมโคมไฟ
ของเด็กเล่น
แต่งห้องนอนใหม่
อันนี้ก็
เห็นที่ร้านมิสเตอร์
ที่แต่ง
มีของตก
ขนอุปกรณ์แต่งขนขนตาขนคิ้วขนหนวดเล็บ
เราไปร้านมิสเตอร์ D I Y กันเลยไปที่เดียวได้ครบ
อ่า มากมาย
บ้าน ร้านก็มีสาขามากกว่า
เยอะแยะเลย
หนึ่งพัน สาขาทั่วเอเชียเลยนะ
แต่ก็เจอแล้วล่ะที่จะซื้อ แล้วก็
อย่าลืมแวะมานะครับ
มาดูทางนี้อีกมีอะไรอีก ยังไม่ครบนะหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันรายการ หนึ่งหมื่นสี่พันรายการ
ว้าว สินค้าดีราคาประหยัดพบกันได้แล้ววันนี้ที่ร้านมิสเตอร์
นะหมอนนุ่มๆด้วย ราคาก็อยู่ประมาณ
D I Y เท่านั้นอุปกรณ์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัวเครื่องใช้ในบ้านเครื่องเขียน
ราคาก็ ร้อยสี่ห้าบาทไม่แพงนุ่มๆ ใยสังเคราะห์
อุปกรณ์ช่าง
ร้อยสี่ห้าบาทหมอนเห็นไหม
เครื่องกีฬาเครื่องประดับสตรี
หมอนนุ่มๆเลยเห็นไหม
ของเล่นของขวัญ และสินค้าอื่นๆอีกมากมายในราคาประหยัดที่คุณจะต้องร้องว้าวพบกับเราได้ทุกสาขามิสเตอร์
สวยมาก นี่ก็น่าจะเป็นแผ่น รองนั่งแผ่นรองนั่งแผ่นรองนั่งแผ่นรองนั่ง รองเท้า
D I Y always low price
รองเท้ารองเท้ารองเท้าสวยมากเลยดู
เดือนนี้วันเกิดเพื่อนเราหลายคนเลยช่วงนี้เงินใกล้จะหมดแล้วด้วย
เห็นไหมรองเท้าสวยมากเลย
จะซื้ออะไรดีนะ
มีเวลาก็ไป
แล้วเธออยากซื้ออะไรล่ะก็พวกของตกแต่งบ้าน
แวะชมแวะซื้อนะครับที่ D I Y
หรืออุปกรณ์ D I Y ราคาถูกไปซื้อที่ไหนดีนะที่ร้านมิสเตอร์
ใกล้บ้าน สาขาใกล้บ้านครับมีทุกที่ เหมือนกับสาขาทั่วเอเชียครับ
D I Y สิเธอเขามีทั้งของขวัญอุปกรณ์
สุภาพสตรีนะ
D I Y หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับสวยๆ
ดู
เยอะแยะ แวะมาเลือกช็อปของเล่นและสินค้าอื่นๆได้แล้ววันนี้
นี่ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์
ที่ร้านมิสเตอร์
จำรถยนต์
D I Y
อุปกรณ์ยู
มิสเตอร์ D I Y รับประกันราคา
เอส บี
ถูกเสมอ
Power Bank
ราคาสุดคุ้มที่จะทำให้คุณช็อปสนุกจนเต็มตะกร้า
เต้าเสียบ ใช้ไฟ สเปรย์ ต่างๆ
พ่อจ๊ะ แม่ว่าเรามาแต่งบ้านใหม่กันดีไหม
นี่ก็
ดีเลยแม่งั้นพ่อว่าจะหาซื้อสว่านไขควงและอุปกรณ์เครื่องมือช่างอื่นๆช่วยแม่แต่งบ้านหน่อยแต่ราคาก็แพงมากเลยแม่ว่าเราจะไปที่ไหนกันดี
อ่าปืนยิงแก๊ส ไม่ใช่ อ่าใช่ อืม นี่เรามาชำระตังค์ชำระเงินกัน
พ่อจ๊ะเราก็ไปที่ร้าน
ชำระเงินกันวันนี้ชำระเงินกัน
มิสเตอร์ D I Y สิเขามีสินค้าหลากหลายให้เราเลือกเลยนะ
นี่ไม่ได้แล้ว
วันก่อนแม่พาลูกไปซื้อเครื่องเขียนเห็นเขามีอุปกรณ์เครื่องมือช่างเต็มเลย
ชำระเงินชำระเงิน
แม่ก็ว่าจะไปหา
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าบาทอืมครับผม
กล่องเก็บของเครื่องครัวและก็อุปกรณ์ทำสวนที่นี่เหมือนกันจ้ะ
ครับ
จริงเหรอแม่ งั้นแม่พาพ่อไปซื้อเลยนะเพราะอุปกรณ์เครื่องมือช่างของพ่อมันใช้งานไม่ได้แล้วล่ะ
ก็ได้ละนุ่ม สบาย อ่าเช็ดหน้า
แม่คะ
เช็ดตัว
หนูอยากซื้อกระจกพรมโคมไฟมาแต่งห้องนอนใหม่
ไม่มีถุงเพราะว่า บาชรักโลก
มิสเตอร์ D I Y ร้านสินค้าตกแต่งบ้านราคาประหยัดใกล้บ้านคุณอย่าลืมแวะมานะครับ
ลด โลกร้อน ช่วยกันคนละไม้ละมือ ผ้านุ่ม คอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทครับผม
เก้าร้อยอ่าเรารู้กันนี้เราก็รู้แล้ว
ว้าว สินค้าดี ราคา
ได้ละ
ว้าว พบกับเราได้ทุกสาขามิสเตอร์
พาดบ่ากลับบ้านเลย อ่ะบรรยากาศก็น่าเดินนะ
D I Y always low
D I Y ฮะ D I Y
เดือนนี้
บรรยากาศดีด้วย
เราหลายคนเลยช่วงนี้เงินใกล้จะหมดแล้วด้วย
ข้างนอก
จะซื้ออะไรดีนะ
แล้วก็
ซื้ออะไร
ได้เวลา ไปดู ร้าน ก็ บรรยากาศ บรรยากาศนะแล้วก็ ไปก็เป็นโลตัสเราเก็บของก่อน ของก่อน เท่ใช่ไหมมีมิสเตอร์ D.I.Y สาขาจังหาร อำเภอจังหารร้อยเอ็ด ทำบล็อกก็สวยเลย วูด ไม้แต่งสวย บรรยากาศดีมากเลย เอ่อก็ได้ผ้าเช็ดตัว เป็นเล็กๆนุ่ม เหมือนกับ ขนกระต่าย สวยมาก ภายใต้บรรยากาศเย็นๆวันนี้ ก็จะไปดูไฟสตาร์ไก่ย่างห้าดาว ลองดู เดินต่อ เดินต่อ ต่อไปก็ Lotus Go Fresh ตู้ เอ ที เอ็ม วันนี้เรา ก็ดูบรรยากาศชมตลาด กลางคืนเรื่อยๆ ไฟสวยมาก ก็ดู โลตัสโลตัส มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมาดูมีอะไร แล้วก็ซื้อของ อ๋อเย็นเหลือเกิน ลำไยห้าสิบห้าบาท ลำไยห้าสิบห้าบาท ส้มโอ ส้มโอส้มโอ ฟรี ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งโอ้โหยังก็ไม่ได้ นี่ นี่อะไร ขนมกลมๆเปี๊ยะใบเตยชิ้น สี่สิบเก้าบาท นี่ก็ ขนมกรอบ ขนมปังกรอบ ลำไยลำไย แล้วก็ก็ โลละร้อย ร้อยสามสิบสองบาท หมูบด อ่ะ ซอสปรุงรสปลาร้า ยอดเลย อืม จุบ ผักและผลไม้สด มีให้ ทานหลายอย่างเหมือนกัน เออนี่ผิวแปลกดี อะโวคาโดผิวแปลกดี ไส้กรอกแปรรูป อาหารหลัก อาหารหลักของคนทำงาน ปลายเดือนต้องใช้ บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปจำได้ แพ็คใหญ่เลย เฟรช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 ทั้งนั้นนะ เฟรชเฟรชทั้งนั้น เอาอะไรดี อ่า น้ำตาลทราย ตาลทราย เครื่องครัว เครื่องครัว ใกล้ๆกับ แผนกแม่บ้าน แม่บ้าน แม่บ้าน น้ำมันก็ ขวดละหกสิบสี่บาทไม่แพง หกสิบสี่บาท เป็นน่องละ ชิ้นละ ซื้อ ซื้อหนึ่งกกเจ็ดสิบสองบาท ไก่สดไก่สด ฟักทองแบ่งขาย คอสเมติก ประทินผิวทุกอย่าง ที่นี่หมด อืมโลตัสมินิก็มีให้แก้ขัดก็มีให้เลือกหลายอย่าง ใกล้บ้านไม่ต้องไปไกล อ่าสบู่หลายยี่ห้อ อ่า เดโนปาร์ค แพ็คละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไม่เลิกเลยไม่เลิก ไม่เลิกเลยอาหารสุนัข สุนัขนะ ใช่นี่ก็ เครื่องกระตุ้นร่างกายทั้งหมด นมข้นหวาน อาหารขบเคี้ยว ของเด็กของเด็กเล็ก เล็กเด็กเล็กเด็กเล็ก ของเด็กเล็กอ่านั่นแหละไม่แพงสำหรับเด็ก วิตามินซี วิตามินซี แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังไม้ละ สองกรุ๊ปละไม้ละ ก็ ทรู น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว เปรี้ยว มะนาว ทีบี ทับทิม นะ บำรุงร่างกายหน่อย ไปคิวชำระเงิน ใกล้มือ แล้วก็ใกล้มือ ก็หยิบได้จากเคาน์เตอร์ แป๊บเดียว หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์ก็จะมี ของหยิบง่ายจ่ายสะดวก ยาหม่องยาลม ต่างๆวิก บรรเทาโรคกระเพาะ ก็รอคิวอยู่ ก็รอ บรรยากาศ ตอนเย็นก็ ชื่นใจดี ใกล้บ้านสะดวก ซื้อง่าย เราก็ รอนิดนึง
อันนี้มันป๋องละเท่าไหร่
เป็นกันอย่างรวดเร็ว ก็ ได้เวลา กลับ ไปดูร้านอื่น ข้างนอกก็ นะ มีรถวิ่งทั้งคืน ก็มีที่เขาขายโรตี ข้างล่าง นะโรตี ที่มีโรงงานลิเบอร์ตี้ แต่เด็กน่าจะเข้าไปแล้ว นี่ก็ แต่ก็ เดิน กลับ เดิน ที่รถ บรรยากาศก็ บรรยากาศคืนก็สลัวสลัว ภาพสินดี บรรยากาศสลัวสลัวสวยงามมากทุกคืน ก็ เวลา ค่ำคืนนี้ก็บรรยากาศเล็กๆที่ D I Y และ Lotus นะครับ มาซื้อของเล็กน้อย เครื่องดื่มเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็ น่าจับจ่ายสินค้าก็มีเป็นพันเป็นหมื่นรายการที่ D I Y Lotus ก็ไม่ใช่โฆษณาให้เขานะครับแต่ เป็นการ ออกมาดู ตลาดตอนเย็น ว่าเขาปิดกี่โมง ใช้ชีวิตกันประมาณไหน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ทุกท่านที่เข้ามา ดูบรรยากาศ ช่วงเย็นๆด้วยกัน บรรยากาศที่ การซื้อขายกำลังจะฟื้นตัว ก็คือทุกคนก็อาจจะมีความหวังขึ้นมาบ้าง ในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิต เราก็ให้กำลังใจกันทุกคน และ Livelihood life ก็ให้กำลังใจทุกท่านทุกคน ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ ก็คือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันในแต่ละวันนะครับ ให้ทุกคนมีความสุข นะครับในการใช้ชีวิต เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับ